สวัสดีค่ะ Omiyage JAPAN ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทานร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักนะคะ ที่อาราชิยามะนะคะ เดี๋ยวยังไงตามเอกับทากะไปกันเลยค่ะ
มีร้านของทอดกับร้านกาแฟ
อืม
อืม ดูเมนูแบบนี้ครับ
อ่า
ชีสเค้ก ก็คาปูชิโน่ใช่ไหม
อืม
พาเฟ่ชอตเค้ก แล้วก็สตรอเบอรี่ปัก กับนี่ครับ สวยไหม แค่วันละยี่สิบจาน こんにちは。二人で。はい。あ、はい。
มา เมื่อกี้แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็วัดไข้ โอ้ย
ถ้ากเลือกที่นั่งดีที่สุดแล้วเลยจ้ะ นี่
อืม เดี๋ยวนั่งตรงนี้สองคน โอเคนะคะตอนนี้เราสองคนก็เข้ามาในร้านแล้วนะ
ครับ
แล้วก็
はい
ถ้ามาตอนเช้าเลยนะคะ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงก็คือคนจะน้อย
อืม
ก็แบบ
น้อยมาก
ยังไม่มีใครก็จะแบบสะดวกมากๆเลยนะคะ
อืม อืม
อืม ร้านน่ารักมาก
ใช่เลย
อืม แล้วก็ตามธรรมเนียมญี่ปุ่นนะ เวลาเข้ามาถึงร้านนะคะ ก็จะต้องเช็ดมือก่อน แต่ว่าร้านนี้น่ารักมากเลยนะคะ เขียน Make in Kyoto ด้วย
โอ้ Made in Kyoto เหรอ
ใช่ มันไม่ใช่ผ้าแบบกระดาษธรรมดาด้วยนะ
โอ้ นี่ครับนี่ครับเอจัง
เออ น่ารักอ่ะ
เรือ โอ้
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงหน้าหนาว เมนูแนะนำก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูเมนูกันค่ะ นี่เมนูของช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่หมดเลย โอ้ย
ทากายากิอันนี้เลย
ทากะเป็นคนชอบมิ้นท์นะคะ ชอบมิ้นท์อะไรเป็นรสมิ้นท์มิ้นท์ทากะเห็นเมนูนี้ก็เลยทากะอยากกินอันนี้ ส่วน เอ นะคะ เอ ตั้งใจไว้แล้วว่า เอ อยากกินเมนูนี
นี่เหรอ้
ใช่
โอ้โห
ราคาก็เซตนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย เยนหรือประมาณ หกร้อย บาทนะ ส่วนของทากะก็ประมาณ
ปันสองร้อย
สี่ร้อย บาทค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะสั่งอันนี้กับอันนี้
お伺いいたします。
はいちゃんごめん
あまおうプレートですか？はい、お一つでよかったですか？
ใช่ ค่ะ
一つで、はい。
はい。
はい。
あと、チョコミントパフェ。
チョコミントパフェ一つで、
はい。
以上でよろしかったですか？
はい、お願いします。
メニューをお下げしておきます。
はい。
ありがとうございます。
ได้มา
少々お待ちくださいませ。
はい。
ใช่
สั่งได้แล้ว <laughs> เอจังเข้ามาบอกเลย
กำลังจะอ่านโอโออ่านไม่ออก
อืมあまおうプレート
อืม
ก็チョコミントパフェ
อืม
เอ้ยน่าอร่อยมาก
โอเคค่ะ ทุกคนของทากะมาแล้วนะคะ เป็นช็อกโกมินนะคะ โยจิยะช็อกโกมินนะคะน่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมาก แป๊บเดียวหน้าเหี่ยวเหี่ยว
<laughs>
ดูดูดูอันนี้เจลลี่มินใช่ไหม
อ่า โอเค
แล้วก็ไอติมช็อกโกมิน
อ่า
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
วานิลาใช่ไหม
มิ้นท์เออ
โอ
อู้้สามร้อยบาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเยนสี่ร้อยบาท
ครับ จริงๆอยากกินนานแล้วโอ้สวยいただきます
はい。
ครัวจับไหมครัวจับไหม
お待たせいたしました。
はい
こちら。
ありがとうございます。
ありがとうございます。あ、めっちゃ綺麗や。
นี่ありがとうございます。はい。
失礼します。
นี่ทุกคนว้าอยากจะกรี๊ด
มาแล้ว あまおうプレート。
อืม คือเออยากจะบอกก่อนนะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สตรอเบอรี่หก
เอ๊ะ
แล้วก็มีแบบเล็กๆๆๆๆๆอีกเยอะมากเลยนะคะ
อันนี้คือความฝันของผู้หญิงไหม
ใช่
いただきます
ให้สตรอเบอรี่ได้
โอ้ ありがとう
ใช้มือด้วย ทำไมใช้มือ
กินสตรอเบอรี่ก่อนเหรอ
เออ
ชิมได้ไหมชิมชิม
อืมจิ้มอะไรอ่ะ
あのなんかグルアかなน้ำตาล
เหรอ
うんそれそれよしや
อ๋อ
うん
เป็นเกลือนะ
กลัวเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
<laughs> อืมหวานมาก
โอ้
อร่อยมาก
สตรอเบอรี่กับเอจานไหนสวยเอจัง
ตอบดี
<laughs> あたかこチームนะได้ไหม
อืม
อันดีมากจัง
เนาะ
ไม่เหมือนเราซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้ยดีมาก
อืม นี่ นี่ โอ้ย น่ากินทุกอย่างเลยค่ะทุกคนมากะลอง
เสียดายกินเอจัง
ไม่กล้ากินเลย
ไม่กล้ากินน่าโยจะชิมไหมอ๋อชิมด้วย
อืม เอาไปฝากนัตโตอันหนึ่งดีไหม
โอ้ยใจดีมากจัง
อืม
โอ้มาเร็วมาเร็ว เอจังอยากชิมไหม
อืมเออ
อืม ไอจังที่ตากายากินอันนี้
อืม ไหนชิมหน่อย
ไม่หวานมากนะจะชิมไหม
ชิม
ได้ได้ได้
เอาไอติมด้วย
ไม่แรงมากนะ ไม่แรงเท่าซูเปอร์มาร์เก็ต
อืม อืม
กินได้
รสไม่แรงเท่าแบบเราซื้อที่พวกเซเว่นนะคะ
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
อืมอืมใช่
โอเค
อืม จิตากาแรงกว่าอีกคนไรแต่ว่าสำหรับทุกคนน่าจะดีนะ
อืม
หน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ
อืม
ถ้ากับบอกทุกคนนะ เรายังไม่ได้กินอาหารเช้าก็แบบนี้
โอเคอาหารเช้า
อาหารเช้า ไอติมใช่ไหม
อืมใช่
ใจดีมากครับ <laughs> ใช่เหรอ ไม่รู้สึก
ระวังหก
อื
โอเค
มโอเค
ขนมขนมปัง
โอเค อะไรบอกไม่รู้ อะไรบอกไม่ได้อร่อย
อืม ไม่ใช่กินสตรอเบอรี่ห้าอันอิ่มเลยค่ะ
อืมอืม
กินสตรอเบอรี่แค่ห้าลูกก็คือแบบอิ่มแล้วอะ
นั่นจัง ตัวแดง
อืม
ตัวขาว
อืม
อ๋อ ก็คือ ก็คือเอจังไป สตรอเบอรี่บุฟเฟ่ รับไปรับไปที่
อืม
ที่ไหน กินอยู่ได้ไหม
อืมเนาะ
อันนี้น้อยก็ถึงนะ อิ่มแล้ว
สิบอันค่ะคิดว่าอิ่ม
อืม
กินคำเดียวเลยนะ
ง่ายจ้ะ
อืม
เอจ้าสองพัง
อืม อืม
ใช่ไหมช็อกโกแลตเปล่า
อืม นั่นแหละ
อืม
อืม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใบเสร็จนี้ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ข้างหน้านะคะ
สามพันหนึ่งร้อยหนึ่งพันบาท
ประมาณหนึ่งพัน โอเค อาริกาโตนะทากาพามากินอร่อยมากๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อาริกาโตโกไซมัส
อร่อยมากด้วย
จริงๆโยจิยะที่เป็นคาเฟ่ที่เป็นแบบมีอาหารมีขนมจะมีสาขาที่นี่นะคะ
อืม
ตอนนี้เออยู่ที่สาขาอาราชิยามะ
ครับ
กับอีกสาขาหนึ่งที่ไหนคะ
ที่กิยอง Kyoto ครับ
อ๋อ
อืม
ใช่ คือถ้าเห็นร้านนี้มันไม่ได้มีคาเฟ่ทุกที่นะคะ ก็จะมีอาราชิยามะกับสาขากิยองนะคะ ก็ถ้าใครมาเกียวโตแล้วอยากจะกินขนมอร่อยๆก็สามารถแวะมาที่ร้านโยจิยะได้นะคะ
ครับ
อืม เดี๋ยวตอนนี้ก่อนกลับเดี๋ยวเอพาไปดูบรรยากาศอาราชิยามะอีกนิดหน่อยแล้วกันเนาะ
คิดว่าซากุระจะบ้านแล้ว
เออ ไปดูกันว่าซากุระบานยัง
กำลังจะบ้าน เออไปเลยครับ
ไป <laughs> อิ่มเลยอ่ะ อาริกาโตวันนี้เอรู้สึกว่าคนเยอะอะทักอะว่าไหม
ยูยูเพราะว่าวันธรรมดานะ
เออเหมือนแบบนักเรียนเยอะอะ
วันธรรมดา
นี่นี่นี่
มันหวานเหรอ
ใช่
นัตโตชอบไหมครับ
เคยเห็นหลายครั้งแล้วทักอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหวานทอดอันเนี้ยทักอะ
อืม
โฮรามิเตะ
一旦行ってみない。
เนี่ยเนี่ยทักอะ
นัตโตกินอะไรได้มากี่พุ่งกินหวานไงจัง
<laughs> เออดี
เกินไปเกินไป
ไม่ดูดังงกก่อน อันนี้ก็ไอ้นั่นแล้วเนาะทักอะเป้
อืมดังโกโก้แบบตัวแดงบนหนังแบบเต็มเต็ม
เออ หวานดาเมะอ่ะผ่าน <laughs> โอ้ยดีใจอ่ะอาราชิยามะคนเยอะนะ
อืม
แบบนี้ถือว่าเยอะนะ ปกติเงียบค่ะ แล้วก็เอว่ายิ่งใกล้ช่วงซากุระนะ ยิ่งจะเยอะเลย
อาราชิยามะก็มาเที่ยวกลับมาแล้ว
เนาะแต่ว่ามีแต่คนญี่ปุ่นนะ
เออ
เนี่ยอันนี้เรียกว่ารถอะไรนะทากะ
人力車
เออ ปกติแบบไม่มีคนใช้บริการอะ
แพงมาก
วันนี้มีคนใช้นะ
อ่าจริงด้วย
วันก่อนนั้นน่ะที่เอไปกินร้านโอเด้งอะค่ะ แล้วก็พี่ที่เขาเป็นพ่อครัวเขาเป็นคนขับเรือที่นี่นะคะ อาราชิยามะ
ครับ
เดี๋ยวเอกับทากะจะโทรจองนะช่วงซากุระเอกับทากะอยากจะนั่งเรือเนาะ
อืม ครับ
เฮ้ย
เขาบอกว่าทุเรียนสุกิยากิให้
อ๋อตื่นเต้นนะไม่เคยนั่งด้วย
อืม
อันเนี้ยร้านขนมปังกระต่าย อร่อยแล้วก็น่ารักมากๆเลย
คุยได้รับของฝากจากน้องชาย
อร่อย อร่อยอืม
เนาะ
โอ้โห
นักเรียนอย่างประมาณ
คนเยอะเลยค่ะ
จากต่างจังหวัด
นักเรียนเยอะ
อืม
วันที่เอถ่ายคลิปนะคะ เป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะ ก็ปกติแล้วนะคะซากุระที่เพื่อนๆเห็นที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหน้าเนี้ยก็จะเป็นซากุระด้วยนะคะ ก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็ที่เอบอกอะค่ะ นั่งเรือ ก็คือเอกับทากายักจะนั่งเรือ แล้วก็ดูซากุระแบบนี้นะคะ ก็อาจจะต้องรอประมาณปลายเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่งเนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบา
อายมากจ้ะอายอาย
ย <laughs>